วันนี้ OnePlus ประเทศไทยได้ทำการนะครับเปิดตัว OnePlus Nord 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 สาม Nord เลยนี่ไง Nord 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 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา unbox ครับแกะกล่อง OnePlus Nord เครื่องนี้กันกับสีที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาก็คือ Blue Marble หรือว่าสีหินอ่อนสีฟ้านั่นเองฟ้าหินอ่อนหินอ่อนฟ้า โดยครั้งนี้นะครับเป็นการเปิดตัวซีรีส์ใหม่กล่องของ OnePlus Nord ก็เลยมาในดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับผม เป็นสีดำตัดกับสีฟ้าแบบนี้นะผมสีฟ้าหรือสีน้ำเงินหรือสีเขียว ฟ้าแล้วกันฟ้าฟ้า Blue Marble นะตามนั้นแหละ อ่านี่นะครับเปิดเปิดฝาออกมาก็จะพบกับนี่เลย This Way Nord นะเหมือนกับว่าเป็นการเล่นคำนะครับกับสโลแกนของตัวของ Nord ที่หมายถึงทิศเหนือหรือว่าเป็นเข็มทิศพุ่งไปทางเหนือเป็น direction ใหม่ของบริษัทนั่นเองนะครับตัวเครื่องของ OnePlus Nord นะครับผมเอ๊ะทำไมดูแล้วมันคุ้นๆอันนี้ไม่ใช่เป็น Frosted Card นะครับแต่ว่ามันอยู่ในซองอยู่เดี๋ยวค่อยมาแกะดูกันอีมี่ไม่ให้เดี๋ยวไปซื้อหวยงวดที่แล้วก็ใบไปเป๊ะเลยอ่ะ เออ แปดแปดนั่นแหละ <laughs> นี่นะก็จะมี ชิ้นที่เป็นตัวเคสนะครับกับอุปกรณ์คู่มงคู่มือนะครับแล้วก็เฮ้ยตอนแรกนึกว่าเป็นสติ๊กเกอร์นะ ไม่ใช่เป็น welcome letter ครับเหมือนเดิมก็คือ คาวเป่ยนะครับแล้วก็ทีมงานของเขาใช่ใช่คาวเป่ยแบบว่ามันมีคาวเป่ยกับใครวะนี่คาวเป่ยนี่ถูกไหม พีทเหลาที่พีทเหลาเอ๊ะ นี่คาวเป่ยหรือพีทเหลาสองคนเลยอ๋อรอบนี้เปลี่ยนจากที่เป็นจดหมายกับลายเซ็นนะครับเป็นภาพ Family <laughs> ครอบครัวนะครับมีทั้งคาวเป่ยแล้วก็พีทเหลานะครับผมผู้ก่อตั้ง OnePlus นั่นเองนะครับแล้วก็มีคนนี้น่าจะเข้ามาช่วยดูของตัว Nord นะครับชื่ออะไรยังไม่รู้จักใครรู้จักก็เม้นต์มาได้แล้วกันเนาะ มีเคสนะที่มี ลวดลายนะครับแบบนี้ เดี๋ยวตอนใส่แล้วมันจะเท่มากเดี๋ยวให้ดูกันมีอะไรให้อีก อ่านี่ไงเห็นไหมเป็น OnePlus ก็ต้องมีสติกเกอร์ให้นะครับ มีสติกเกอร์ Nord มาด้วยเอาไปแปะได้นะครับกับ OnePlus ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเลยคือสีดำเป็นของตัว Nord นะครับผมถ้าสีขาวเป็นของ OnePlus ปกติ คู่มือการใช้งานนะ มีเข็มจิ้มถาดซิมนะครับปั๊บ ในนี้หมดแล้ว นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่เหลือกันว่ามีอะไรอีกบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวแรปเตอร์นะครับมากับ Warp Charge สามสิบ ที เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับที่ฝั่งหนึ่งจะเป็น Type A กับ Type C นะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์สีแดงเหมือนเดิม คือทำไมไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินให้มันเข้ากับกล่องไปให้มัน เสร็จไปเลยไหมนะอันนี้มันเลยดูแบบ นิดนึงอ่ะโหอุตส่าห์เปลี่ยนโลโก้เป็นสีขาวสีดำแล้วน่าจะเอาแบบนะสายเป็นสีฟ้าด้วยรอบหน้าแล้วกันนะ Nord ตัวถัดไปอ่ะ <laughs>
A few moments later.
กลับมาต่อกันนะครับผมตะกี้ใช้เวลาจัดวางสิ่งของเรียงให้เป็นระเบียบประมาณครึ่งชั่วโมงได้ <laughs> เหมือนทุกครั้งไงเห็นไหมOnePlus มาแต่ละรอบนะโอ้มีกล่องอะไรนะ media pack เต็มไปหมดเลยตอนนี้มาก็มีแค่นี้แหละเพราะอะไรเพราะมันคือ Light Flagship ครับก็ต้องมาแบบเบาๆบางๆแบบนี้นะครับแต่ว่าสเปคตัวเครื่องกับความสามารถมันไม่บางไม่เบาตามชื่อเพราะว่าเจ้า OnePlus Nord ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ นี่เลยครับเริ่มที่ตัวหน้าจอนะครับผมเอางี้ก่อนปึ๊บปั๊บ ฮ่า มาพร้อมกับฝุ่น รอยนิ้วมือมาพร้อมกับฝุ่นและรอยนิ้วมือเนี่ยเราเปิดจอให้ดูก่อนปั๊บ เห็นไหม มี Dynamic นะครับอยู่บนหน้า home ก็คือตัว Wallpaper เนี่ยมันจะมีการขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวนะครับตามทุกครั้งที่เราเปิดหน้าจอมาแบบนี้ปั๊บ เห็นไหม หน้าจอของ OnePlus Nord ครับก็เป็น Fluid AMOLED นะครับผมขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้วมีค่า refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมส่วนของหน้าจอเนี่ยก็จะมีฟิล์มติดมาให้เลยนะครับซึ่งมุมซ้ายบนก็จะเป็นกล้องคู่ครับอยู่บนหน้าจอแบบเจาะรูตัวนี้เซ็นเซอร์หลักความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง Ultra Wide Selfie นะครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลถ่ายได้กว้าง หนึ่งร้อยห้า องศานะครับดีไซน์ตัวเครื่องนะครับสัมผัสเนี่ยก็จะเหมือนกับ OnePlus Series เลยนะครับอย่างเช่นตัว Switch นะครับ Alert Slider ตัวนี้ก็ยังมีให้ใช้งานอยู่นะครับสามารถจะสลับโหมดระหว่างโหมดเปิดเสียงริงโทนนะครับโหมดสั่นแล้วก็โหมด Silent หรือว่าเงียบทุกสิ่งอย่างไปเลยก็ได้ด้วยการสไลด์แค่ปุ่มนี้ ส่วนด้านล่างครับก็จะมีถาดซิมนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ Dual Slot นะครับใส่ได้สองซิมเป็นนาโนนะครับช่องไมโครโฟนพอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงครับอยู่ด้านล่างด้านบนก็มีไมค์ตัวที่สองครับเอาไว้ใช้ทำตัว Noise Cancellation นะครับตัดเสียงรบกวนรอบข้างเวลาใช้สายฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงส่วนชุดกล้องหลังนะครับอันนี้เป็น Quad Camera มีกล้องสี่ตัวเซ็นเซอร์หลักนี่เป็นตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน OnePlus แปดนั่นก็คือ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ครับความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลมีกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีกล้อง Depth Sensor นะครับห้าล้านพิกเซลพร้อมกับกล้อง macro สองล้านพิกเซลนะครับครบสี่ตัวก็มีสี่ระยะไอ้ที่ด้านหลังก็จะเห็นว่านี่เลยครับสี Blue Marble นะครับผมก็จะออกแนวสว่างสว่างหน่อยคือหลายๆคนที่คุ้นเคยกับ OnePlus มาก่อนเนี่ยโทนสีมันจะออกมาแนวแบบเรียบหรูครึมๆแต่ว่ารอบนี้เหมือนกับจะมาเจาะตลาดในกลุ่มคนรุ่นใหม่วัยรุ่นอะไรแบบนี้ครับก็เลยเน้นโทนสีที่มันสว่างสว่างดูแล้วสดชื่นสดใสนะครับก็เลยเป็นตัว Blue Marble แบบนี้เห็นไหมซึ่งดูผ่านๆเนี่ย อาจจะมองเห็นว่าเป็นแค่สีฟ้าสีเดียวเรียบไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วมีการทำลูกเล่นของสีเอาไว้นะครับจากโทนสีฟ้าตะกี้นะครับพอซ้อนกับแสงก็จะมีความมันความเงาความเบาเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนใครที่ชอบความขรึมนะครับความเรียบหรูก็ต้องไปดูอีกสีหนึ่งครับก็คือ Onyx Grey นะครับตัวก็เป็นโทนสีเทาอ่อนนะครับมาแนวเข้มๆหน่อยเอ้าตกลงอ่อนหรือเข้มหมายถึงคนถือคนใช้อาจจะดูแบบเข้มๆขรึมๆได้อะไรประมาณนี้ไงแต่ตัวนี้มันจะแบบดูแบบสดใสหน่อยนะครับคราวนี้มาต่อกันที่สเปคของ OnePlus Nord นะครับ Light Flagship รุ่นแรกของค่ายตัวของชิปเซ็ตนะครับใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับมาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับผมตัวแบตเตอรี่มีความจุ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ทำไมต้องเป็นเลขแปลกๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วนะครับ Warp Charge สามสิบ ที ระบบปฏิบัติการนะครับของ OnePlus Nord ก็เป็น Oxygen โอ เอส เช่นเดียวกับของ OnePlus นะครับผม โดยมีความลื่นไหลเนียนตานะครับ โดยเฉพาะกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับ ดูความเนียนความลื่นของซะก่อนนะ ว้าว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไถไปไหนมานั่นติดนิ้วไปหมดเลยนะครับผม ซึ่ง OnePlus ก็บอกว่ามันก็คือประสบการณ์เดียวกันไงกับ flagship สมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่าเป็น light flagship คือราคาประหยัดกว่านั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความรู้สึกของคนใช้งานสมาร์ทโฟนระดับ flagship ก็คือตัวของ Linear Motor นะครับที่มาใช้กับระบบสั่นนี่แหละ เอาแค่สลับสวิตช์อะไปที่โหมดสั่น ปึ๊บแค่นี้ก็รู้สึกแล้วว่าการสั่นเนี่ยมันมันดูนุ่มนวลอะเหมือนกับเวลาเราพิมพ์นะครับ คือถ้าลองมาเทียบดูได้เลยกับสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับราคาไม่กี่พันบาทเนี่ยมันจะมอเตอร์สั่นที่แบบสั่นดูแบบเดียวอะตืดตืดตืดจะพิมพ์หรือว่าจะวางแล้วเครื่องสั่นก็สั่นอยู่แบบเดียวอะตืดตืดตืดแล้วมันแข็งๆไงแต่ว่าตัว Linear Motor ที่เอามาใช้ใน OnePlus Nord เนี่ยก็เป็นตัวเดียวกับใช้ใน OnePlus แปด Series นะครับผมก็คือเวลาพิมพ์มันจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหมือนกับ ความนุ่มมือมันต่างกันนะครับส่วนการเรียกประสิทธิภาพตัวเครื่องมาระหว่างเล่นเกมนะครับตัว Nord ก็ยังมี Game Space นะครับพร้อมกับ Fnatic Mode ให้ใช้งานเหมือนกับ OnePlus ตัวท็อปเลยทีเดียวก็คือนี่เข้ามาเลยที่ Game Space นะครับปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ Game Space ก็จะมี Fnatic Mode ให้ใช้ด้วยนะครับสามารถเปิดได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะ Optimize เรื่องของ ซี พี ยู จี พี ยู แล้วก็ตัว RAM นะครับเพื่อให้สามารถจะเล่นเกมได้ลื่นไหล frame rate นิ่งเนียนกว่าปกตินั่นเอง พอเปิด Fnatic Mode ปั๊บมาเลยครับ ปิดทุกการแจ้งเตือนทุกสิ่งอย่าง แล้วก็หยุดการทำงานพวกแอปเบื้องหลังต่างๆนะครับ รวมถึง ปิดซิมที่ สอง เอาไว้ด้วยอ่าเพื่อใครใช้ สอง ซิมเขาต้องบอกว่าเวลาใช้ สอง ซิมเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่พอมันวิ่งหาสัญญาณอ่ะแล้วมันสลับซิมไปสลับซิมมาเนี่ยมันทำให้ค่า ping มันขยับค่า ping มันจะเยอะขึ้นนะครับเนี่ยมาหมดเลยเห็นไหมเปิดตุ๊กตุ๊กตุ๊กทุกสิ่งอย่างพร้อมทำงานนะครับผมแล้วก็มีตัว Graphic Optimization ด้วยนะครับเผื่อเกมไหนเนี่ยสามารถจะเลือกเปิด จี พี ยู ให้มันไปเพิ่มความละเอียดของเกมหรือว่าพวกภาพต่างๆได้ครับทำพวก Anti-Aliasing อะไรพวกนี้เนี่ยตัวนี้ก็สามารถเปิดเพิ่มได้อีกหนึ่ง step นะครับ ส่วนกล้องหน้าผมรอบนี้เป็นครั้งแรกของ OnePlus ที่มีการใช้เป็นกล้องหน้าคู่ Dual Camera ครับ แล้วก็มีความละเอียดมากถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมกับกล้อง Ultra Wide Selfie นะครับ แปด ล้านพิกเซล ถ่ายภาพได้กว้างมากขึ้น ตัวโหมดกล้องหน้าครับก็สามารถจะเลือกถ่ายครับได้ สอง ระยะนะครับ ก็คือจะมีระยะปกติของตัวเลนส์หลักกับ Ultra Wide ที่ภาพจะกว้างขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็มีโหมด Portrait นะครับทำการลายฉากหลังนะครับ แล้วก็มีโหมด Beauty นะครับสามารถเลือกปรับความเนียนของใบหน้าได้สามเลเวลด้วยกัน โหมดวิดีโอก็สามารถจะเลือกใช้ทั้งกล้องหลักแล้วก็กล้อง Ultra Wide ได้นะครับสำหรับเวลาใช้กล้องหน้าในการถ่าย vlog ซึ่งกล้องหน้าของ OnePlus Nord นะครับสามารถถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดก็คือ สี่ เค หกสิบ เฟรมได้ด้วยนะครับนี่ ส่วนกล้องหลังครับก็สามารถเลือกถ่ายได้ สาม ระยะครับก็จะมีระยะปกติระยะซูม สอง เท่าที่จะเป็นแบบลักษณะเหมือน digital zoom เข้าไปนะครับแต่ว่าด้วยตัวเซ็นเซอร์เนี่ยความละเอียดสูงแล้วก็สามารถถ่ายออกมาได้คมชัดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวกล้อง ultra wide ครับถ่ายภาพได้กว้างขึ้นแล้วก็มีตัวกล้อง macro ครับแต่ด้านบนตรงรูปกุหลาบกุหลาบ อืมนั่นน่ะสิกุหลาบหรือทิวลิป ปกติกล้องเป็นรูปกุหลาบหรือครอบรูปทิวลิปรูปทิวลิปดิแล้วก็เวลาถ่ายภาพ portrait เนี่ยจะมีการใช้ตัวกล้อง depth sensor ห้าล้านพิกเซลมาช่วยเสริมในการละลายฉากหลังครับมีโหมดถ่ายภาพกลางคืนนะครับ Nightscape โหมดวิดีโอ slow motion โหมด Time Lapse นะครับผม แล้วก็สามารถเปิดโหมด Super Stable นะครับเป็นการกันสั่นตัววิดีโอได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างภาพถ่ายนะครับมาเรียกน้ำย่อยมาเป็นน้ำจิ้มแล้วแต่จะเลือกแล้วกันชอบน้ำอะไรนะครับเนี่ยเราไปดูกันได้เลย เป็นยังไงบ้างครับผมกับ OnePlus Nord Lite Flagship รุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกก็คือราคามันเบากว่ารุ่นเรือธงนะครับ แต่ว่าได้สเปคแบบเรือธงก็คือหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ได้กล้องหลักตัวเดียวกับ OnePlus แปด นะครับ มีกล้องหน้าคู่ให้ใช้งาน พร้อมกับระบบชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ด้วย และตอนนี้ก็ประกาศราคาออกมาแล้วนะครับผมสำหรับ OnePlus Nord นะครับ สเปคขายไทยคือ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผมที่ ที่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เรียกว่าราคานี้ใกล้เคียงกับที่เปิดในยุโรป ตัวนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับผม ส่วนใครที่ โอ้โห เห็นตอนแรกบอกเริ่มต้นแค่หมื่นเดียวไง มาจากไหน คือไอ้ตัวหมื่นเดียวเนี่ยมันเป็นสเปค แรมหก รอมหกสิบสี่ นะครับ แล้วขายที่อินเดียประเทศเดียวเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน global หรือเวอร์ชันที่อื่นเนี่ยก็จะเริ่มที่ตัวแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเปิดราคาแบบนี้แล้วนะครับ ใครสนใจก็เตรียมไปกดจองกันได้เลย สอง สี ไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่ารอบนี้มีโปรโมชั่นครบ สาม เครือข่ายเลย ใครสนใจค่ายไหนก็ลองไปดูได้ครับ ราคาพิเศษส่วนลดเป็นยังไงกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เรียกเข้ามาช่วยกันดูแล้วก็มาช่วยกันเม้นต์นะครับ เพื่ออยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมในรีวิวตัวเต็มของ OnePlus Nord ครับ ที่จะมีให้ชมกันเร็วนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นรีบดูรีบเม้นต์กันก่อน เพราะถ้าเกิดมาเม้นต์ช้า เดี๋ยวตอนรีวิวเนี่ยไม่ได้ test ให้ไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากรีบเม้นต์กันหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปทดลองเครื่องเพิ่มเติมก่อน เอ้า มีใครโทรมา ฮัลโหล อ๋อ โอเคไว้เจอเทปหน้า สวัสดีครับ